โอเค ครับตอนนี้ก็กำลังผ่าไม้อีกวิธีนะครับ ในการ ผ่าเสร็จแล้วก็เอาไม้ไผ่เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูดลงนะครับ นี่นะครับ มันก็จะ แตก
แล้วก็น้ำมันจะสุกแล้วก็
นี่โป๊ะนะครับวิธีเป็นวิธีนะ วิธี อันนี้ก็เตาชีวมวลเราก็ทำงานปกติเต็มที่นะครับ
ก็
ไม้มันแห้งมันก็
ไม่ได้ก่อใหม่นะครับหักฟืนใส่ตัวเก่าว่าดับแล้ว แต่ยังไม่ดับครับ พี่ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ
ซูมแล้วซูมแล้ว
ไฟ เห็นไหม
เห็น
แสดงว่าผม
เราจะสังเกตได้นะครับ จากไฟที่อยู่ในเตานะครับ เขาจะพุ่งขึ้นข้างบนอย่างเดียวนะ แล้วจะไล่ควันเลยนะครับ ถ้าพอเขาไหม้แล้วเนี่ยครับ มันจะไล่ควัน นะ ควันจะน้อยมากนะครับ
หดแล้วพี่เห็นไหม มันบีบตัวเขาแล้วไม้มีไฟ
น้ำมันออกใช่ไหมพอน้ำมันออกมันแห้งมันจะหดตัวลง
แล้วก็แข็งเป๊กเลยครับ เขาเรียกว่าบีบอัด หรือเปล่า
อาจารย์ดูคลิปอยู่ก็ทำใจหน่อยนะครับ เพราะงานศิลป์ก็ต้องอย่างนี้ครับ
งานฝีมือครับ
มันจะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใช้ ยุคปัจจุบันก็จะปูยิงปืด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 ก็จบนะครับ ก็ไปทำงานอื่นต่อได้
มันไม่อาร์ตพี่มันไม่ได้ feel ผมต้อง
มีการบอกไม่อาร์ตอีกนะแม่
ได้ feel นะพี่นะ นี่ไง เห็นไหมครับ โอ้ร้อน
ไม่ใช่เอาสมัยเดี๋ยวเจาะเข้าไปแตกโป๊ะ
นี่ควันนี่ อันนี้มันดำควันเฉยๆนะ หมดแล้ว ได้
ลมข้างในหน่อยฝั่งเนี้ยฝั่งนู้นได้แล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้มันยังขาวอยู่ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ข้างในมันยังขาวอยู่ ใส่ไปโล่
มันจะติดไหมพี่ฟืนใหญ่ขนาดนี้
จะเหลือ
ติดหรือเปล่า
ไฟดับแล้วเหรอ
ไม่ดับควันขึ้นอยู่ แต่ฟืนเราใหญ่ไง ไม่ได้ขาดนะครับ บุหรี่หมดแล้วใครมันกินหมด
เพิ่งจะออกดอก
ใครกินหมด
เมื่อวานน้องนัชชามานั่ง คิดถึงลุงเหี่ยว
ใคร
จะแกล้งลุงเหี่ยวอ่ะน้องนัชชา
ฟันหลอเหรอ
ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น เอามานั่งบนคิดถึงแม่ แล้วแม่ไปไหนลูก
ท้องฟ้า
แม่ตายแล้วอ่ะเอา
แม่อยู่บนฟ้า
ว่านั่งคุยเล่นนะครับน่าสงสาร
แม่ แต่ว่ารอพ่อ ในสิ้นเดือน ก็จะมานอนด้วย
เวลาไฟมันขึ้นแล้วมันพุ่งดีนะ
พุ่งเรื่อยๆครับ ไฟเสมอ ก็นึกว่าดับแล้วไงไม่ดับ เตาเราไม่ดับครับ
ครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่ออาจารย์เอกสกลได้นะครับเบอร์โทรอยู่ใต้ลิงก์นะครับ
แต่ถ้าเจอถ่านอัดก็ นานครับ
ใช้ได้ถ้าใส่ถ่านอัดยิ่งยิ่งนานนะครับ เคยลองแล้วนะครับ3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ
กี่ก้อนครับกี่ก้อนครับ
5 ก้อน
ยัง
5 ก้อน3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
หดไหมพี่หดได้ไหม
หดแล้ว
พี่ต้องรีบนะถ้ามันหด
นั่นแหละถ้ามันร้อนๆมันจะหดแล้วนั่นเลยนะ
ถ้ามันหดแล้วพอ
เขาเรียกว่าเป็นการรีดน้ำออกจากเปลือกไม้
ไล่ของจริง รีดน้ำออก
แต่ในที่เขาทำบ้านนั้นก็แช่น้ำยานะ เขาลงไปแช่ในบ่อเลยน้ำยา
เราไม่ต้องใช้สารเคมี
ของเรามันอินทรีย์
ครับอีซีครับ
เราธรรมชาติ แต่พวกที่
เดี๋ยวเวลาไปอยู่เดี๋ยวจะเมายาครับแช่น้ำยา
เขาสร้างบ้าน
เวลาแดดออกแรงๆเมายา จริงๆนะครับผมแช่น้ำยามันจะ
<laughs> ยามันออกใช่ไหม
ได้ ของเราอินซีครับ โอ้ลายขึ้นเลยครับดูความร้อนครับ
นี่นะครับเห็นปี๊บเล็กๆนี้นะครับแต่มีคุณค่านะ พาชีวิตให้รอดได้ในป่านะครับ
คุณไม่ต้องไป หาฟืนท่อนใหญ่ๆ ถ้าเกิดฝนตก ไม่ติดครับกว่าจะติดก็นานครับฟืนที่คุณไปหามา
ถ้าฝนตกไม้เปียกก็นานหน่อยนะครับแต่พอติดแล้วติดเลยนะครับ
แต่อันนี้ไม่นานหรอกครับอันนี้แป๊บเดียวครับ
พี่ว่าไม่นานเลยตัวนี้
แต่ถ้าไปก่อไฟ กลางเขา ถ้าไม่มีตัวนี้โอ้โห คุณอยู่ได้เป็นชาติเลยครับถ้ามีเตาตัวนี้ เข้าป่า
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อเต็มร้อยนะครับกับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับผม
เดี๋ยวจะขึ้นหลังคาเลยครับ
เดี๋ยวก็จะไปขึ้นหลังคากันแล้วครับไปทำขอบไปทำกรอบกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อเต็มร้อยด้วยนะครับ